เป็นคนดีท่านหนึ่งนะครับปัญหาสองข้อเชิญครับข้อที่หนึ่ง
ค่ะ การเงินค่ะ
การเงินจะถามว่าอย่างไรครับ
ก็จะถามว่าจะมีเข้ามาบ้างไหมคะ
มีเข้ามาในส่วนไหนอย่างไรครับ
ก็ทั่วๆไปอะค่ะ
ตอบเลยเข้ามาก็มีบ้าง คำว่ามีบ้างนะครับเข้ามาไม่ว่าในรูปแบบไหนอย่างไรแต่ได้มาแล้วก็จ่ายไปสังเกตไหมครับผมได้มาจ่ายไปได้มาจ่ายไปจากเงินเก็บก็ไม่ค่อยมีนะครับแต่ก็ยังดีครับไม่เดือดร้อนคุณเฉลิมขวัญเป็นคนซึ่งนะครับใช้เงินเนี่ยรู้จักมัธยัสถ์กินง่ายนอนง่ายดำเนินชีวิตแบบง่ายๆนะครับผมไม่เรื่องมากอะไรกับใครใช่ไหมครับผม
ค่ะ
พอเหมาะพอควรครับเงินได้มาจ่ายไปได้มาจ่ายไปประคับประคองไปไม่เดือดร้อนครับนะครับชัดเจนนะฮะ
ค่ะ
ข้อที่สองเชิญครับ
ค่ะ ความรักค่ะ
ความรักในรูปแบบก็คือว่านะครับทุกเรื่องทุกราวไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะฮะตอนนี้พบคบใครเป็นพิเศษหรือเปล่าครับ
ค่ะ มีค่ะ
มีนะครับถือว่าเป็นแฟนคู่ครองหรือว่าอย่างไรครับ
เป็นแฟนนะคะเขาประมาณหกปีแล้วอะค่ะ
ระยะทางพิสูจน์มาการเวลาพิสูจน์คนบางคนคบกันเจ็ดปีสิบปีในที่สุดก็เลิกลากันไปแต่ในที่สุดของคุณเฉลิมขวัญคบไปครับหนึ่งปีสองปีสามปีสี่ปีจะกี่ปีก็ตามนะครับภาพออกมายังเด่นชัดแต่เหมือนคู่ขนานนะฮะคู่ขนานแต่คบกันไปได้เรื่อยๆสามารถซึ่งจะเป็นคู่ครองและอยู่ด้วยกันได้เพียงแต่ว่าถึงเวลาที่เหมาะสมพอเหมาะพอควรแล้วก็ดำเนินชีวิตด้วยความเป็นคู่ครองกันไปนะครับ
ค่ะ
ชัดเจนนะฮะ
ค่ะ
ไปทำกุศลเกี่ยวกับนะครับเด็กด้อยโอกาสทุกประเภทเงินเล็กน้อยตามกำลังแม้แต่เพียงบาทเดียวห้าบาทสิบบาทก็ได้มูลนิธิต่างๆตู้รับบริจาคต่างๆเกี่ยวกับเด็กด้อยโอกาสทุกประเภททำต่อเนื่องเดือนละหนึ่งครั้งอย่างน้อยเมื่อทำแล้วจะเกิดความสุขความเจริญนะครับ อ่านะครับแล้ว
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากนะคะ
อะไรนะครับ
ค่ะค่ะ
โชคดีมีความสุขความเจริญนะครับอ่านะครับผมขออนุญาตเวลาเหลือน้อยนิดผมขออนุญาตเรื่องส่วนตัวนิดนึงนะฮะที่จริงเนี่ยผมไม่ได้ขออนุญาตพี่โปก่อนขออนุญาตพี่โปเลยนะครับผ่านไปเลยคือคอนเสิร์ตเนี่ยนะครับของพี่สาวผมดวงใจพ่อเนี่ยนะครับไม่ได้ขึ้นตัวหนังสือไว้เลยแต่เป็นคอนเสิร์ตซึ่งนะครับพี่สาวผมคุณพิมพ์รัตน์โกสายดิลกเนี่ยตั้งใจทำขึ้นมาเมื่อวันที่นะครับว่าวันที่
ต่อค่ะ ค่ะ
ยี่สิบเก้า กันยายนนี้ที่จะถึงนี้นะครับผม ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ณ ห้องประชุมใหญ่กรมประชาสัมพันธ์นะฮะเนี่ยนะครับขออนุญาตนิดนึงนะครับน้องยูช่วยจับภาพนิดนึงนะครับกราบขอประทานโทษพี่โปนะฮะไม่ได้บอกกล่าวพี่ก่อนแต่งานนี้เป็นงานกุศลครับผมรายได้ที่ได้จากการจำหน่ายบัตรนะครับจะแบ่งปันให้กับนะครับสังคมในส่วนไหนอย่างไรก็ตามขออนุญาตนะฮะเนี่ยนะครับน้องยูขออนุญาตนิดนึงนะครับผมวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนนี้นะครับคอนเสิร์ตดวงใจพ่อน้องตู่นะครับไปดูเรื่องแสงสีเสียงด้วยนะฮะนะครับผมและขออนุญาตด้านหลังนี่นะฮะตุ้ยเอ็กซเรย์พร้อมกับศิลปินแห่งชาตินะครับพี่สุเทพวงศ์กำแหงนะครับ พี่ชินกรไกรลาศนะครับพี่สุเทพนี่ศิลปินแห่งชาตินะครับ พี่ชินกรไกรลาศก็ศิลปินแห่งชาติแล้วก็มีพี่สดใสร่มโพธิ์ทองมีตุ้ยเอ็กซเรย์อาจารย์สมศักดิ์มีชัยนะครับแล้วก็จะมีพี่เล็กวิชาน้อยลูกธนบุรี ลิเกพระราชทานแล้วก็มีน้องกระต่ายขาวนะฮะทุกท่านครับผมไม่ได้ผมไม่ได้มาแอบอ้างนะฮะแต่คอนเสิร์ตดวงใจพ่อนี้นะครับพี่สาวผมคุณพิมรัตน์โกไสดิลกนะครับตั้งใจทำขึ้นมาบัตรในราคาแบบไหนอย่างไรติดต่อสอบถามเดี๋ยวหมายเลขนะครับในความเป็นตู้สวยก็จะเกิดขึ้นมานะครับและ เอส เอ็ม เอส ส่วนตัวของผมนะครับ สี่แปดเจ็ด สี่เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะฮะเดี๋ยวสักครู่ก็คงจะขึ้นมาวันอาทิตย์กดหนึ่งวันจันทร์กดสองวันพุธกดสามนะครับแล้วก็ส่งเข้ามา ที่ สี่แปดเจ็ด สี่เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะฮะเดี๋ยวยังไม่ถึงผมพูดก่อนนะฮะแล้วก็ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นสุขภาพร่างกายการงานการเงินจะตีกลับไปไม่เกินสิบวินาทีขออนุญาตเอ็กซเรย์ต่อนะฮะคุณบุญเกิดเมื่อสักครู่นะครับที่ภาพปรากฏออกไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนอย่างไรก็ตามนะครับ โชคลาภคนรักนะฮะออกมาในรูปแบบก็คือพอเหมาะพอควร มนุษย์ไม่มีโรคคือลาภมาเสริฐนะครับคุณบุญเกิดทุกอย่างต่อไปนี้นะครับด้วยความเป็นคนตรงตรงแบบนี้เหลวลู่ลม เพิ่มขึ้นไปสักนิดหนึ่งแล้วสิ่งที่ควรได้ก็จะได้คนรักจะเป็นใครอย่างไรก็ตามซึ่งคบพบอยู่นะครับอยู่ในระดับกลางๆอยู่ รักที่ไหนทุกที่นั่นเมื่อทุกข์แล้วต้องปรับสภาพให้เกิดทุกข์น้อยที่สุดและในที่สุดนะครับคุณบุญเกิดจะเป็นสมถะพอเพียงและเพียงพอในการดำเนินชีวิตอนาคตอันใกล้และไกลนะฮะไปทำกุศลเกี่ยวกับการร่วมถ่ายชีวิตสัตว์ใหญ่นะครับผม นะครับท่านต่อไปครับ เดี๋ยวท้ายๆรายการนะครับที่อยู่ขออนุญาตครับท้ายๆรายการการติดต่อผมเดี๋ยวหมายเลขต่างๆค่อยขึ้นนะฮะขออนุญาต เอส เอ็ม เอส ไปก่อนคุณวันวิสาจันทะอ้วนยี่สิบหกปีงานโชคลาภนะครับออกมาในรูปแบบงานเนี่ยกลางๆผมบอกแล้วนะครับสว่างก็คือดีเทาคือกลางดำคือไม่ดีโชคลาภนะครับพอเหมาะพอควรครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามหยิบจับขยับอะไรทำแรกทำแรกทำแรกยี่สิบหกปีเป็นประสบการณ์ชีวิตไปก่อนเกี่ยวกับการทำงานแต่ที่แน่นอนนะครับคนรอบข้างไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องหรือจะเป็นเพื่อนอะไรก็ตามนะครับ ก็จะช่วยดูแลแก้ไขในสิ่งที่เป็นปัญหากับคุณวันวิสานะครับ งาน เป็นเหตุและผลก็คือนะครับเก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปก่อนนะฮะไปทำกุศลเกี่ยวกับคนชราครับ ท่านต่อไปครับคุณจราพรสามสิบสามปีงานแฟนที่อยู่ก็ราบเรียบนะครับงานจะทำอะไรก็ตามอยู่ในรูปแบบพอเหมาะพอควรแก้ไขปัญหาไปในส่วนหนึ่งที่จะเกิดขึ้นเกี่ยวกับงานเรื่องแฟนนะครับก็คบเป็นเหตุและผลด้วยความเป็นแฟนคนรักอะไรก็ตามนะครับพอเหมาะพอควรเกิดปัญหาอะไรก็ตามจะคลี่คลายได้ด้วยความเป็นจริงพูดคุยแล้วปัญหาที่จะเกิดจะหายไปนะครับ ที่อยู่ ที่อยู่เนี่ยผมเรียนทุกครั้งแล้วนะครับว่าครับที่อยู่ได้ครับใจอยู่ยากเพราะฉะนั้นคุณจราพรครับผมเมื่อเราอยู่ณที่ไหนอย่างไรความเป็นตัวตนของเรานะครับด้วยความเป็นระเบียบเป็นความรู้สึกที่เรานะครับ เกี่ยวกับที่อยู่อาศัยนั่นน่ะบอกได้เลยว่าคุณจราพรอยู่ที่ไหนก็อยู่ได้แต่ที่บอกที่อยู่ณที่นี้อยู่ได้ครับ อบอุ่นพอเหมาะพอควรไปทำกุศลเกี่ยวกับศาสนาที่นับถือนะครับ คุณสาย สี่สิบเก้า ปีสุขภาพที่อยู่อาศัยโชคลาภนะครับสุขภาพออกมาโดดเด่นและระวังให้ดีนะครับเลือดลมหมุนเวียนไม่สะดวกไม่ว่าจะเป็นไหล่เป็นแขนเลือดลมหมุนเวียนไม่สะดวกต้องออกกำลังกายซะระบบย่อยเริ่มมีปัญหาบ้างกล้ามเนื้อด้านหลังตึงๆนะครับที่อยู่อาศัยก็อยู่ไปนะครับวันเวลาเท่าไหร่อย่างไรอยู่ได้ครับผมโชคลาภมนุษย์ไม่มีโรคคือลาภมันประเสริฐผมจำเป็นต้องใช้ข้อความอาจจะพูดซ้ำไปซ้ำมาแต่มนุษย์บอกแล้วนะครับไม่มีอะไรมากครับเกิดแก่เจ็บตายคำถามจะวนไปสุขภาพการงานการเงินอะไรก็ตามแต่ที่แน่ๆโชคลาภนะครับออกมาในรูปแบบก็คือทำแลกทำแลกไม่เคยได้อะไรฟรีจากใครนะคุณสาย นอกจากนั้นแล้วนะครับสมถะพอเพียงจะเกิดขึ้นไปทำกุศลเกี่ยวกับศาสนาที่นับถือนะครับคุณรุจิราสามสิบสองปีทำอาชีพอะไรถึงจะรวยคำว่ารวยมองไม่เห็น แต่ไม่เดือดร้อนเท่านั้นเองคุณรุจิราครับจะรวยได้อย่างไรเกิดมามีจิตเมตตาแบบนี้ ดูแลตัวเองให้มากกว่านี้แล้วความเป็นพอเหมาะพอควรจะเกิดขึ้นนะครับอาชีพก็คือ ภาพออกมาเลยนะฮะน้ำอย่างเดียวเลยน้ำอย่างเดียวนะครับค้าขายเรื่องน้ำไม่ว่าจะเป็นน้ำดื่มทุกประเภทหรือจะเป็นอะไรก็ตามโบราณเปรียบไว้นะถ้าดีและเก่งอย่างเดียวก็เลี้ยงตัวดูแลได้และนั่นแหละครับคือคุณรุจิรานะครับ ไปทำกุศลเกี่ยวกับศาสนาที่นับถืออันนี้เราเวลาใกล้หมดแล้วกันครับน้องปุ้มจนหมดหรือยังเหลือประมาณกี่นาทีครับ สองนาทีเหรอฮะ สองนาทีเดี๋ยวยังไม่ได้พูด เอส เอ็ม เอส อะไรที่มันชัดเจนเลยไม่เป็นไรนะครับบอกแล้วนะฮะเขียนมาแบบไหนอย่างไรถ้าสวนความเป็นจริงไม่มีอ่านแล้วครับแต่นี่ต้องอ่านแชมเปี้ยนไคโตซานอาหารเสริมสำหรับพืชและสัตว์นะฮะ เพิ่มผลผลิตและก็นะครับพิชิตความจนเพื่อมวลชนเกษตรกรไทย เอ็มไรเกรดเพชรนะครับธาตุอาหารเสริมสำหรับพืชสูตรเข้มข้นนะครับเพิ่มผลผลิตเพิ่มกำไรปรับสภาพดินพิชิตความจนครับผม บาลานเซ่ช่วยให้สุขภาพดีดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขครับผมเครื่องดื่มสมุนไพรนะครับ และบิยังโก้ครับคอลลาเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มจากเกล็ดปลาทะเลน้ำลึกสุขภาพแข็งแรงผิวเต่งหน้าตึงไม่ต้องดึงให้เสียเวลามองหาบิยังโก้นะครับ ดับเบิลโดฟกาแฟสำเร็จสูตรเข้มข้นสำหรับท่านชายเพิ่มความมั่นใจให้ชายชาตรีที่ไม่บ้านควรมีไว้ประจำบ้านนะครับรายการปรับเปลี่ยนใหม่แล้วนะฮะเที่ยงถึงสองโมงสองชั่วโมงเต็มๆนะครับคนอะไรพูดไม่หยุด หยุดตอนเบรกนั่นแหละครับแต่ชัดๆนะฮะตัวเอกเลยชมรายการย้อนหลังได้ที่ เว็บ Centralchannel นะครับ in th นะครับผม เอส เอ็ม เอส สี่แปดเจ็ดตองสี่แล้วก็หกนะฮะแล้วก็ศูนย์ สอง เก้า แปด สี่ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ห้าเอานะครับคราวนี้นะครับ เอส เอ็ม เอส สี่แปดเจ็ดสี่เจ็ดเจ็ดนะฮะพิมพ์หนึ่ง และกดเข้ามานะครับวันอาทิตย์นั่นแหละครับถ้าท่านเกิดวันอาทิตย์ก็กดหนึ่งวันจันทร์กดสองวันอังคารกดสามแล้วส่งมาที่สี่แปดเจ็ดสี่เจ็ดเจ็ดเจ็ดนะฮะ ไม่ถึงสิบวินาทีจะตีกลับด้วยข้อความซึ่งเหมาะสมกับทุกท่านนะครับสุขภาพการงานการเงินนะครับผมทุกเรื่องทุกราวจะตีกลับไปอาทิตย์กดหนึ่งจันทร์กดสอง อังคารกดสามส่งมาที่ เอส เอ็ม เอส สี่แปดเจ็ดสี่ เจ็ด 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 นะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท คนตาทิพย์ ดอท เน็ต ประธานเครือข่ายสื่อมวลชนต่อต้านทุจริตแห่งชาตินะครับซึ่งท่านให้เกียรติทำเว็บไซต์นี้ขึ้นมา ตอนนี้คนเข้ามาเว็บไซต์นี้นะครับ สิบแปดล้านแปดแสนกว่าท่านแล้วนะฮะ เหลือเชื่อไหมฮะ ลองเข้าไปดูครับเราจะได้อะไรด้วยความเป็นตัวเอ็กซเรย์นะครับและเบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อกับผมส่วนตัวนะครับควรจะขึ้นอีกสักนิดนึงนะครับผม ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ห้า หก แปด เก้า หนึ่ง สาม ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง แปด สาม เจ็ด ศูนย์ แปด นะครับมีความหมายยิ่งนักนะครับปัญหาของท่านจะคลี่คลายหายไปด้วยเหตุด้วยผลของความเป็นตุ้ยเอ็กซเรย์ที่โทรติดต่อกลับไปนะฮะหรือจะพบกันแบบไหนอย่างไร ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ห้า หก แปด เก้า หนึ่ง สาม ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง แปด สาม เจ็ด ศูนย์ แปด นะครับ สำหรับวันนี้เวลาในรายการหมดแล้วนะครับผมตุ้ยเอ็กซเรย์พร้อมทีมงานของ Centralchannel ทุกคนนะครับวันนี้น้องปุ้มน้องอยู่นะครับน้องตู่น้องน้ำน้องออสน้องอันนะครับผมน้องหนิงน้องตาลน้องบ๊อบนะครับและโดยเฉพาะพี่โปครับผมสุภาพบุรุษเสียงจริงตัวจริงเสียงจริงนะครับผม ต้องขอลาไปก่อนสิ่งใดก็ตามนะครับซึ่งเป็นที่ดีๆและโดยเฉพาะสุขภาพร่างกายจิตใจให้เข้มแข็งแข็งแรงนะครับท่านผู้ชมทุกท่านครับกลับมาพบกันวันใหม่วันเสาร์หน้านะครับเที่ยงตรงถึงบ่ายสองโมงนะครับโชคดีมีความสุขความเจริญครับกราบสวัสดีครับผม